ปลูกผมไปกี่เดือนแล้วนะครับผมประมาณ
ตอนนี้ประมาณ 9 เดือนจะ 10 เดือนแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจมาก พอเราย้อนกลับไปสมัยก่อนที่เราเคยทำผมแบบเล่นละครต่างๆมันก็เปิดขึ้น หลังๆมามันเริ่มขึ้นมาตรงนี้ ตีนผมธรรมชาติมากครับผม ทั้งขนาดของเส้นแล้วก็ทิศทางในการคุณหมอเขาฝังไว้แบบเขาคำนวณทิศทางมาดีมาก
เต็ม10นี่ให้เท่าไหร่ครับ
10 ครึ่ง
โอเค
<laughs> หลายที่มันจะทำเหมือนกับเป็นกรอบ แล้วดูตีนผมไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ แต่ไปเจอน้องรอนมา แล้วได้มาเจออีกทีหนึ่งเฮ้ยทำไมรอนผมดกขึ้นวะ <laughs> แล้วก็ตีนผมธรรมชาติมากเลยรอนก็เลยแนะนำที่นี่มา ถ้าเกิดใครคิดว่าถึงเวลาก็มาได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรม ฝีมือคุณหมอต่างๆนานาผมว่าแล้วก็ด้วยราคาด้วย ผมว่าตอนนี้มันครอบคลุม แล้วสำหรับใครที่ไม่มั่นใจตอนนี้มาได้เลย อย่าปล่อยไว้ครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้แล้วมันก็จะแบบปัญหาก็ยิ่งจะแก้ยากนะครับเรียนเชิญครับ